ครับผมก็วันนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่บริษัทของเราได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมก็คือ QOW Entertainment ครับผม
ค่ะ
ครับ
ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
ภูมิใจครับเพราะว่าตลอด1ปีที่ผ่านมาแบบเหมือนเรา
ภูมิใจ
ทำงานแล้วเราไม่เคยได้ออกมาพูดเลยว่าเราทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยก็เลยจะทำให้คนหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าแบบเออสรุปแล้วว่าบริษัทเราทำอะไรอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ได้พูด
เห็นว่ามีแบบ นักแสดงเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรเด็กในสังกัดแล้วใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะคือจริงๆอยู่ค่ะ
ใช่จริงๆ
จริง
จริงๆอยู่
อยู่
อันนี้คือไปหว่านล้อมหรือหลอกล่อไงบ้างคะบอกเพื่อนยังไงบ้าง
<laughs> เออไม่ใช่ทางตรงค่ะเป็นอ้อม
ๆเอามอมมาด้วย
อ้อมอ้อมมาใช่
วิธีการคัดเลือกแบบว่าคนที่จะเข้ามาเป็นเด็กในสังกัดเราเรายังไงบ้าง
คือจริงๆปีที่ผ่านมาเราพยายามเตรียมพื้นฐานของการที่จะดูแลคนให้ได้อยู่ค่ะแต่ว่าจริงๆเนี่ยพอดีว่าเราเหมือนแบบรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็
แล้วเจอกันอยู่แล้วใช่
สไตล์การทำงานเข้ากันได้อยู่แล้วจริงๆก็เลยแบบมาคลอดมาก่อนคนแรกแต่ว่าในปีเนี้ยค่ะเราจะเริ่มรับคนเพิ่มแล้วค่ะ
ครับผมเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
รอติดตามรายละเอียดแล้วกันครับ
ใช่ค่ะ
จะ cast หรือว่าจะเฟ้นหายังไงสำหรับค่ายเรา
ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่การแบบว่าเหมือนจัดเป็นอีเวนต์หรือว่าอะไรเงี้ยเพ่ราะว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันจะ
ใช ค่ะ
ทุกคนน่ะสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วครับเราในฐานะค่ายเนี่ยเรามีหน้าที่ในการสนับสนุนเขาในสิ่งที่เขาทำไม่ได้หรือว่าส่งเขาให้ไปได้ไกลกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
คงไม่ได้จัดเป็นงานแต่คงแบบทำเป็นอีเมลขึ้นมาแล้วให้ทุกคนส่งโปรไฟล์เข้ามาอะไรเงี้ยครับ
ส่งใช่ค่ะ
ครับผม
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเด็กใหม่ทั้งหมดเลยหรือว่าจะเป็นแบบคนที่มีผลงานมาบ้างแล้วและเอามา
จริงๆไม่มีกรอบเลยค่ะอาจจะเป็นทั้งสองได้เลยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ขอแค่ให้มั่นใจในตัวเองอะครับ
มีดีลส่วนตัวไหมกับแบบเอ้ยเพื่อนๆมาดึงเข้าค่ายเรา
จริงๆยังไม่เคยดีลกับใครเลยใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนมันเพิ่งพร้อมเมื่อสักพักว่าเราคุยกันก่อนอีเวนต์นี่เองค่ะว่าแบบเฮ้ยโอเคเราพร้อมแล้วเราดูแลตัวเองได้แล้วเราพร้อมที่จะดูแลคนอื่นได้แล้วอะไร
ไม่ไม่มีใช่
ค่ะพอมาเป็นผู้บริหารจริงๆความรับผิดชอบอะไรใดๆมันเป็นไงบ้างคะแบบปีสองปีที่ผ่านมา
ครับ
ปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้างหนักหน่วงนะคะ
หนักหน่วงครับใช่ครับเหมือนกับว่าพอก่อนหน้านี้ที่เรา <coughs> โทษครับ ก่อนหน้านี้ที่เราทำงานเบื้องหน้าอย่างเงี้ยเราก็จะทำแค่เบื้องหน้าอะไรเงี้ยครับแล้วพอเราต้องมาบริหารงานเองปุ๊บอะผมเลยรู้สึกว่า มันยังมีหลายๆอย่างที่เรายังต้องเรียนรู้อีกแล้วก็เรื่องของการตัดสินใจของเรามันก็ยังไม่เฉียบคมเรายังไม่มีประสบการณ์ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมน่าจะต้อง
ใช่ พัฒนากันอีกเยอะใช่
พัฒนากันอีกเยอะเรียนรู้กันอีกเยอะครับผม
ภาพว่าพวกหนูยังเป็นเด็กอยู่อะไรเงี้ยค่ะหลายคนก็จะอาจจะมองว่าเฮ้ยทำจริงหรอหรือว่าแค่ออกหน้าอะไรเงี้ยตรงนี้แบบอยากสื่อสารอะไรกับคนที่แบบอาจจะติดตามอยู่อะไรเงี้ย
ครับผม ครับผม ทำจริงๆอะ
ทำจริงสุดๆค่ะนี่ยังไม่ได้นอนกันเลยค่ะ
ยังแน่นอนเลยครับ
คือเราจะข้ามเส้นยังไงบ้างกับบางคนเขาอาจจะสบประมาทเราว่าแบบ
คนอาจจะมองว่า
เออ
ยังเด็กอยู่อะไรเงี้ย
แค่แบบเอาออกหน้าอะไรอ่ะ
ที่
ทริตี้ค่ะ
อ๋อ
แต่ผมว่าก็เข้าใจได้ครับเพราะว่า ก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังทำเบื้องหน้าอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเบื้องหลังพอเราทำด้วยคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะ
ใช่ ใช่
ไม่ได้ทำจริงหรอกอะไรเงี้ย
ใช่ นั่นคือเหตุผลที่ในปีที่ผ่านมาเราพยายามทำงานกันให้ได้
ให้ได้มากที่สุด
มากที่สุดก่อนแล้วค่อยออกมา เปิดบริษัทแล้วก็พูดตรงๆครั้งแรกเพราะว่าเราจะได้แบบเห็นผลงานของเลยว่าเราสามารถที่จะทำได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ใช่ ครับผม
ลูกค้าที่เราเคยทำผ่านมาทั้งหมดก็คือจะเห็นตั้งแต่แรกเลยว่าเราเนี่ยลงไปตั้งแต่ day one เราแบบเข้าไปคุยกับลูกค้ารับบีฟลูกค้าแล้วก็เหมือนอยู่ด้วยทั้งแบบ production ด้วยการถ่ายทำอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าบางทีถ้าเราพูดไปก่อนอาจจะแบบ ไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมีผลงานออกมาแล้วลูกค้าเห็นแล้วอะไรเงี้ยอาจจะพูดได้มากกว่าแค่คำพูดของเราอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
กับการร่วมงานของค่าย ที่เห็นว่ามันจะมีโปรไฟล์จาก แบรนด์ที่มันไม่ใช่แบบ มันเป็นแบรนด์ global อ่ะที่เราได้ไปร่วมงานรู้สึกยังไงบ้างที่เราไปได้ดีลดีลใหญ่ๆพวกนั้นมา
ค่ะ จริงๆในปีที่ผ่านมาค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมากค่ะเพราะว่าแต่ละแบรนด์ที่เราได้ทำงานด้วยเป็นแบรนด์แบบแบรนด์ใหญ่หมดเลยแล้วก็ยิ่งพอเขาแบบให้โอกาสให้เราได้กระโจนลงไปทำให้เราได้ออกไอเดียเลยยิ่งแบบตื่นเต้นว่าเราจะทำได้แบบ
ใช่ครับ อืม
ตามที่เขาคาดหวังไหมค่ะ
ใช่ครับก็ขอบคุณ partner ทุกคนนะครับในปีที่แล้วโทษทีเสียงผมหายแล้ว
partner ทุกคนนะคะ ใช่ ร้องเพลงเยอะไปหน่อยค่ะ
ขอบคุณ partner ขอบคุณ partner ทุกคนนะครับที่สนับสนุนเรา
แล้วก็ให้โอกาสพวกเราในปีที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ ครับผม
อย่างคนรอบข้างแบบเขาชื่นชมเราว่าแบบเราสองคนดูแบบโตขึ้นดูแบบ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นอ่ะ
จริงๆส่วนมากก็จะเป็นคนในบริษัทที่ใกล้มากจริงเพราะว่าปีที่ผ่านมาไม่ค่อยเจอเพื่อนเลยค่ะ
ใช่
ทำแต่งาน
ทำงานอย่างเดียวเลย
ใช่
ทำแต่
เหรอ
ค่ะ
งานใช่ครับ
คือถ้าพี่ถามแล้วแบบบ้านๆเลยสภาพอยู่ออฟฟิศหนูแบบยังไงมั่นคงไหม
อ่าไม่ใช่สภาพนี้แน่นอนค่ะ
เอา
คือแบบลุยแบบลุยแบบจริงจัง
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ทำทุกอย่างตั้งแต่คุยลูกค้า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับอันไหนในกระบวนการไหนที่เราคิดว่าเราจะเป็นต้องเข้าเราก็จะเข้าไปดูทุกกระบวนการ
ใช่ค่ะ ช่วงแรกๆเนี่ยเข้าหมดแต่ว่าพอหลังๆเริ่มมีทีมก็จะมีบางอย่างที่เราแบบสามารถเหมือน
เหมือนเซต
skip ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
หรือว่า step back ออกมาแล้วรอให้ทีมส่ง feedback มาอะไรเงี้ยเราก็จะคอยเช็ค
ใช่แต่จริง ภาพรวมก็คือยังดูทั้งหมดอยู่
ครับผม
มีเป้าหมายไหมคะว่าสูงสุดของเราของบริษัทเราคืออะไรตั้งกันไว้ไหม
KPI
เอาจริงๆแล้วอะถ้าหนูอะยังไม่ได้ตั้งขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็อยากจะให้มันได้ดีขึ้นกับปีนี้เพราะว่าอยากจะทำงานที่มากขึ้นกว่าในปีนี้สนุกกว่าปีนี้เลย
ใช่ครับแล้วก็
คือที่ผ่านมาก็สนุกแล้วนะคะแต่ว่าอยากจะทำที่มันแตกต่างมากขึ้นไปอีก
ใช
ปีนี้โจท่ย์พวกเรายากด้วยสิได้ข่าวต้องรับผิดชอบด้วย
ใช่ค่ะ
มีทั้ง festival อันหนึ่งที่ต้องดูแล
ใช่
stage
ใช่ครับ
จริงๆปีที่แล้วเรามีการเรียนรู้กันกับพี่วุฒิไปค่อนข้างเยอะเลยค่ะตลอดปีที่ผ่านมามีการแบบไปช่วยเบื้องหลังบ้างบางอย่างหรือว่าไปสั่งเกตการณ์
ใช
คิดว่าปีนี้น่าจะผ่านไปได้ค่ะ
น่าจะผ่านไปได้ครับ
ชิลไหม
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
คือ
บอกได้เดี๋ยวบุ๊กพี่ก็ support ได้ตรงนี้แล้ว
ได้ค่ะ
เออ
คือผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีด้วยพอเราได้งานที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยครับ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าสเกลบริษัทเรามันก็จะใหญ่ขึ้นตามไปด้วยแล้วมันก็จะทำให้พี่ๆทีมงานตอนนี้ไม่เหนื่อยเกินไปอะไรเงี้ย
แต่งานเบื้องหน้าก็ยังไม่เปลี่ยนเนาะ
ยังครับยังครับ
เป็นเบื้องหน้ายังทำอยู่ค่ะ
ถ้าพี่ถามเอาแบบจริงๆภาษาผู้จัดการนะมันรวยไหม่ลูกแบบมันแบบ
มันได้กำไรไหม
รู้แบบเออ
เฮ้ยไอเลย
หรือว่าหนูอยากหาประสบการณ์หรืออะไรเงี้ยอ
เออ
จริงๆปีแรกเป็น
ยาก
part การหาประสบการณ์ซะส่วนใหญ่ค่ะปีต่อไปอยากรวยค่ะ
ใช่ใช่
อ๋อก็
หวังเงินด้วยนะ
<laughs> หวังอะค่ะ
หวังเงินหวังกำไร
ผมอยากรวยตั้งแต่เกิดแล้วครับ
อ๋อเอ็นดูแสดงว่าต้องมีทะเลาะกันบ้างแหละ
ครับผม
ไม่ค่อยนะคะถ้าใน part การทำงาน
ส่วนใหญ่เถียงกันเรื่องงานอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบ
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ถึงกับทะเลาะแต่ว่าก็
ใช่ใช่
การทำงานมันเหมือน brainstorm กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะลูก
อ่าครับ
ค่ะก็ฝาก QOW Entertainment ด้วยนะคะเบื้องหน้าก็ยังรับเบื้องหลังก็รับค่ะ
ครับผม ครับผมยังไงถ้า สนใจ อยากร่วมงานกับเรานะครับเรายินดีมากๆนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับ
ปังๆนะลูก